นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์คลิปพร้อมเนื้อหาในหัวข้อระวังนิรโทษกรรมเป็นหมันบน Facebook ระบุว่าหลังจากคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการออกพระราชบัญญัติหรือพรบนิรโทษกรรมนำรายงานผลการศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อรับทราบและขอความเห็นชอบปรากฏว่ามีพรรคการเมืองหลายพรรคได้แสดงท่าทีต่อผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้แตกต่างกันไป ในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลมีพรรคประชาธิปัตย์พรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคภูมิใจไทยแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญที่นำเสนอส่วนของพรรคเพื่อไทยในฐานะเจ้าของญัตติเสนอให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาแนวทางหาทางออกพรบนิรโทษกรรมก็ยังมีความเห็นต่างภายในพรรค จึงทำให้รายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ไม่มีความชัดเจนว่าจะผ่านการรับรองเห็นชอบของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ อย่าลืมว่ายติการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางหาทางออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเป็นของพรรคร่วมรัฐบาล เมื่อผลการศึกษาออกมาพรรคร่วมรัฐบาลกลับลงมติคว่ำกันเองแสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งทางความคิดและแนวทางการทำงานในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลไม่เป็นไปในแนวทางเดียวกันซึ่งอาจจะมีปัญหาความเป็นเอกภาพของพรรคร่วมรัฐบาลในอนาคตได้การที่พรรคเพื่อไทยนำเสนอยติให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมในตอนนั้นมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการซื้อเวลาของการผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมเพราะตอนนั้นมีการเสนอพรบนิรโทษกรรมเข้าสู่วาระการพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรแต่พรรคเพื่อไทยกลับเสนอยติขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางหาทางออกพระราชบัญญัติพรบนิรโทษกรรมขึ้นมาก่อนและใช้เวลาศึกษาอยู่หลายเดือน เมื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมได้นำรายงานผลการศึกษาเข้าสู่วาระการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรกลับถูกประกาศคว่ำจากพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน เป็นเช่นนี้แสดงว่าพรรคร่วมรัฐบาลกำลังเล่นละครตบตาประชาชนยื้อเวลาการออกพรบนิรโทษกรรมตั้งเงื่อนไขประเด็นม.112 จนไม่สามารถหาข้อสรุปได้จึงไม่มีหลักประกันว่าจะมีการออกพรบนิรโทษกรรมได้หรือไม่สุดท้ายการนิรโทษกรรมอาจเป็นหมันได้